อืม
Community College เนี่ยเป็นปริญญาตรีนะคะ
อ๋อ
ไม่ได้เป็นโรงเรียนแล้วนะคะ
อ่าอ่าเป็นนับเป็นมหาลัย
เป็นปริญญาตรีค่ะ ค่ะ
เข้าใจค่ะหมายถึงว่า
เป็นปีหนึ่งกับปีสองเพราะฉะนั้น
วันที่เขากลับมาเนี่ยก็พอจะเทียบให้เป็น เด็กคนนี้ได้อะไรกลับมาฮะ เด็กคนนี้จะได้ Community College กลับมาแต่เป็นวุฒิอะไรสักอย่างหนึ่ง
วุฒิทางโน้นจะเรียกว่าเป็น
ซึ่งเทียบเข้ากับมหาลัยในประเทศไทยได้ไหม
อนุปริญญา
เคลียร์นิดนึงนะคะ ทุน exchange เนี่ยเป็นทุนที่กพไม่รับรอง รัฐบาลประเทศนั้นๆไม่รับรอง
อ๋อ
เพราะว่ามีความเสี่ยงสูงมาก โดยเฉพาะขณะนี้ crisis นะคะ economic crisis เนี่ยคนที่รับเป็น host family ให้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะได้เงินค่าตอบแทน นะคะ host ที่ดีๆเนี่ยมักจะไม่รับงั้นเป็นความเสี่ยงอย่างหนึ่งซึ่งเราพยายามบอกว่าระวังนิดนึงคือเอกชนเนี่ยมักจะมาโปรโมตตัวนี้เยอะแล้วเด็กก็จะหลงไปกันเยอะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุก100รายจะเจอปัญหา100ราย เมื่อเราเรียนจบแล้ว exchange ส่วนใหญ่มักจะมีข้อกำหนดว่าอาจจะเป็นเด็กม.5 หรือเป็นเด็กม.6 ในกรณีที่คุณเป็นเด็กม.6 คุณเรียนจบแล้วเนี่ยคุณไปสมัครต่ออยากจะเรียนเกิดชอบกับ host ตัวนี้มาก แล้ว host ก็พาไปสมัครมหาวิทยาลัย ซึ่งนั่นคือเรียกกันว่า community college ซึ่งมันก็คือเรียนปี 1 ปี 2 แค่นั้น ใช่ไหมคะ ได้ I-20 กลับมาเสร็จแล้วบินกลับมาเมืองไทยแล้วก็ไปขอวีซ่านะคะพอไปขอวีซ่าเสร็จปุ๊บบินกลับไปใหม่ไปอยู่กับ host คนเดิมนะคะเพราะ community college มักจะไม่มีที่พัก คุณต้องมีที่พักเอง จะมี community college ที่อยู่ในตัวมหาลัยอย่างเช่นนิวเม็กซิโกเนี่ยน้อยมากที่จะมีแบบนั้นคือพักในหอพักมหาลัยได้งั้นเด็กที่ไปเรียน community college ข้ออีกข้อหนึ่งคือต้องหาที่พักให้ได้ก่อน เวลาขอวีซ่าเขาจะถามอยู่มีที่พักไหมอะไรไหมสมมุติว่าหนูได้เสร็จปุ๊บหนูบินไปเรียนเมืองนอก ปี 1 ปี 2 เกิดเปลี่ยนใจขอกลับมาอยู่ประเทศไทย มาเรียนต่อปี 3 ปี 4 เมืองไทยได้ไหม คนที่เทียบวุฒิให้คือกระทรวงศึกษาไม่ใช่สำนักงานกพ
อ๋อ
กพจะเทียบวุฒิคือปริญญาตรีซึ่งที่ผ่านมากระทรวงศึกษาก็มักจะบอกว่าเขาจะไม่ตีวุฒิตรงนี้ให้
เจอเทียบ
และที่ผ่านมาเด็กส่วนใหญ่ก็เรียนจนจบปริญญาตรีไม่มีใครไปขอเทียบวุฒิ ทางนี้ญาติอาจจะเป็นคนแรก นะคะ แต่ถามว่าทำได้ไหมทำได้ค่ะ แต่วุฒิที่ได้นั้นอาจจะเป็นแค่อนุปริญญาตรี
คือเข้าใจค่ะนึกว่าถ้าเด็กไปแลกเปลี่ยนปีหนึ่งปีหนึ่งหนึ่งปีในมสี่สมมตินะคะ
ไม่ได้ไม่สามารถ community ได้
แล้วกลับมา กลับมาสมมติยัง
ต้องมาต่อม.5 บ้านเรา
ต่อ อ๋อ
สมมุติเขาไปเรียนสมมุติเขาอยู่ม .4 ก็ไม่ได้ไม่สามารถ transfer ตรงนั้นได้
จะไปต่อ Community College 2 ปี แล้วกลับมาเทียบเป็นมหกบ้านเราไม่ใช่
ไม่ได้ เพราะว่า community ก็ไม่รับ เพราะว่า community college ต้องรับจบม.6
อ๋อ
ก่อน ต้องจบม.6 ก่อน
อ๋อ
แต่มันก็มีอยู่บางอันนะคะ ถ้าเป็นเด็กที่เมืองนอกเนี่ยบางคน อย่างตอนนี้ที่ทำคือมหิดลวิทยานุสรณ์ทำอยู่ อย่างเช่นสมมุติว่าเอาโครงการที่เมืองนอกมาทำคุณเป็นเด็กที่เรียนอยู่ม.5 ม.6 เมืองไทย หรือเรียนอยู่ที่มหิดลแล้วเก่งมากเลย ไป take some course ในมหิดล เหมือนกับที่เราไป take some course ใน community college สามารถทำได้เหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่แล้วมักจะต้องต่อเนื่องจนจบเกรด 16 แล้วไปต่อ community ตอนนั้น แล้วอยู่ได้ waive หน่วยกิตตัวที่อยู่ได้ลงเรียนไปตอน high school เหมือนมหิดลตอนนี้ทำอยู่โครงการของมหิดลวิทยานุสรณ์ถ้าท่านทราบนะคะ ซึ่งเขาจะลิงก์กับมหิดลสมมติเด็กตอนนี้เด็กเรียนอยู่ม.5 แล้วพอขึ้นม.6 เขาเก่งมากๆเลยภาษาอังกฤษเขาเหนือกว่าเด็กมัธยมทั่วๆไป เขาก็เลยไปลงเรียนกับนิสิตของนักศึกษามหิดลปี 1 ปี 2 แล้วก็ข้ามตรงนั้นไป ใช่ค่ะ นั่นคือเราเรียกว่า AP course ตัวนั้นนะคะ ซึ่งกำลังดำเนินการในเมืองไทยเริ่มมีบางแห่งทำแต่ส่วนใหญ่แล้วจะมีน้อย มีมหิดลวิทยานุสรณ์ที่ทำอยู่เท่าที่เราทราบ นะคะ เมืองนอกก็ทำเหมือนกัน
ถามว่าอย่างการที่เราจะไปเรียนต่ออเมริกาเนี่ยค่ะต้องขึ้นอยู่กับการสัมภาษณ์วีซ่าด้วยหรือเปล่าคะถ้าเกิด เราได้I-20 มาแล้วเนี่ยค่ะแต่ว่า ไปขอวีซ่าเราไม่ผ่านเนี่ยค่ะ
ขึ้นอยู่การสัมภาษณ์เพราะว่าคือโดยหลักแล้วเนี่ยเขาต้องการทราบว่าน้องจะกลับมาประเทศไทยไหมคือเขาอยากให้น้องไปและน้องกลับไม่ว่าน้องจะไปกี่ปีก็ตามแต่ขอให้น้องกลับมานะคะแล้วเขาก็จะดูหลักฐานอย่างอื่นด้วยเช่น
อืม คืออืม ว่า
การเรียนน้องเนี่ยสมมติว่าน้องจะไปต่อปริญญาตรีอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็ดูว่าเออตอนที่น้องเรียน high school เนี่ยเกรดเป็นยังไง ตั้งใจเรียนไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะพิจารณาตามนั้นเขาก็จะสัมภาษณ์
แต่อย่างกรณีเคสของเพื่อนที่เพื่อนเขาไปขอนะคะคือทางสถานทูตเขาจะไม่คอมเมนต์มาค่ะบอกคือไม่ให้ผ่านก็คือบอกไม่ผ่านเลยเงี้ยค่ะก็จะไม่รู้ว่าสาเหตุที่ไม่ผ่านคืออะไรเงี้ยค่ะ
แล้วเขาสัมภาษณ์กันยังไงอะคะ คือหมายถึงว่าคือเพื่อนเข้าไปคุยกับคนคนนั้นซึ่งเราไม่ทราบว่าเขาคุยอะไรกันใช่ไหมคะแต่หมายถึงว่าเราไม่รู้ว่าเกรดของน้องนั้นเป็นยังไงนะคะแล้วก็เวลาตอนสัมภาษณ์เนี่ย
ก็ ค่ะ อ่า
พูดจาน่าเชื่อถือหรือเปล่านะคะเขาก็จะดูนิดนึงด้วย
เพราะตอนไปสัมภาษณ์นี่เขาจะมีคอมเมนต์กลับมาไหมคะว่าคุณควรจะไปเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยไม่มีใช่ไหม
ไม่มีค่ะนอกจากว่า เขาต้องการเอกสารเพิ่มเขาก็จะบอกไม่
อ๋อเขา
qualify แค่นั้นแต่ไม่ได้บอกว่าเพราะอะไรเขาจะไม่บอกเหตุผล
จะอ๋อจะไม่บอกเหตุผล แล้วคือแล้ว
ก็คือต้องคุยกับเจ้าหน้าที่ตรงนั้นเดี๋ยวนั้นนะคะ คือเราไม่สามารถที่ออกมาแล้วแล้วเข้าไปใหม่เราเข้าไปไม่ได้ ค่ะก็คือคุยกับเขาตรงนั้นว่าเป็นเพราะเหตุใดอะไรแต่ส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ค่อยบอกเหตุผลเพราะคล้ายๆว่าเขาจะดูเขาจะสกรีนมาแล้วรอบนึงนะคะแล้วเขาก็จะสัมภาษณ์กับเด็กอีกรอบนึง
เราสามารถกลับไปขอได้อีกกี่ครั้ง
ได้ค่ะเข้าไปขออีกก็ได้
อ๋อได้ไหมคะ
ค่ะ เพราะว่าค่าสมัครก็ค่อนข้างแพงอยู่นะคะ ก็ดูดีประมาณสี่
แล้วอยากถามว่าเห็นแล้วเหตุผลส่วนใหญ่ที่ นักศึกษาที่เข้าไปขอแล้วไม่ผ่าน
เหตุผลส่วนใหญ่อะคะ
ค่ะ
พี่ไม่แน่ใจว่าพี่ไม่ได้อยู่แผนกวีซ่าพี่อยู่ฝ่ายการศึกษาแต่ว่าเด็กที่เข้าไปเนี่ยบางครั้งเนี่ยเขาก็จะตอบไม่ตรงคำถามบ้างบางครั้งก็ตอบเลี่ยงบ้างหรือว่าเขาดูเกรดอีกทีหนึ่งว่าเนี่ยเกรดคล้ายๆว่าถ้าเกรดเนี่ยแค่เนี้ยแล้วถ้าคุณจะไปต่ออีกเนี่ยคล้ายๆว่าเกรดยังที่เมืองไทยยังเรียนไม่ได้เลยถ้าไปเรียนต่อที่สหรัฐเนี่ยจะอยู่ได้ไหมเพราะว่าถ้าน้องไปอยู่ที่นู่นเนี่ยคือคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้อยู่ด้วยน้องอยู่ด้วยตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็เป็นห่วงน้องตรงนั้นเหมือนกันเขาไม่ต้องการให้น้องไปเป็นโรบินฮูด
อ่า อ๋อ ถึงแม้ว่าเราจะได้การรับรองจากมหาลัยมาแล้วอะไรก็ไม่ได้
ใช่ค่ะใช่เขาขึ้นอยู่กับตัวบุคคลด้วยค่ะ
อ่าขอบคุณค่ะ
เท่าที่ดูเนี่ยนะคะกงสุลเนี่ยก็บอกเลยถ้าเปิดน้องเข้าไปเปิดในไอ้ตอนที่นัดวีซ่าว่าเขาดูอะไรบ้าง อันแรกก็คือ bona fide student ก็คือไปเรียนเรียนอย่างเดียวเรียนเสร็จแล้วกลับ แล้วก็มีความสามารถใน การเรียน อันที่สองคือภาษา นะคะ อันที่สามคือเงิน เพราะนั้นเวลาที่สัมภาษณ์เนี่ย มันน่าจะมีหินอะไรบางอย่างที่เด็กควรจะรู้ว่าฉันพูดอะไรผิดไปฉันถึงได้ถูกปฏิเสธ แต่ถ้าคุณถามเขาว่าทำไม นะคะถ้าเท่าที่พี่สังเกตและพี่เห็นแล้วก็เท่าที่รวบรวมจากเด็กๆเนี่ยจะมีอยู่กรณีเดียวเท่านั้นเองที่กงสุลจะบอกความจริงว่าปฏิเสธเพราะอะไรคือภาษา กงสุลจะบอกว่าภาษาอยู่แย่เกินไปกว่าจะไปเรียน นะคะไม่งั้นเนี่ยเขาจะบอกว่าเขาไม่ให้ คุณต้องดูตัวเองนิดหนึ่งว่าเรื่องอะไร อย่างเวลาเข้าไป present ตัวเองกับกงสุลเนี่ย นุ่งใส่กางเกงยีนปุปะไปทั้งตัวใส่เสื้อสะพายย่ามทำท่าหัวฟูเป็น afro เข้าไปแล้วก็ตัวเนื้อท่าทาง เดินเข้ามาในสถาบันอย่างนั้นเนี่ย คิดว่าเขาจะมีความรู้สึกยังไงกับผู้ที่ไปขอ คือทุกอย่างเขาประมวลออกมาหมด นะคะนอกเหนือจากเอกสารไปวีซ่าด้วยโรงเรียนภาษาอย่างเดียว นะคะ ค่าใช้จ่ายออกมาจะไปอยู่ในเมืองใหญ่ นะคะ เขาเข้าไปเทรสมีญาติอยู่แต่ไม่บอกว่ามีญาติอยู่ มันทั้งนั้นเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่พูดไปนะคะ ทุกอย่างที่ใส่เข้าไปในเอกสาร เป็นสิ่งที่ถือว่าถ้าคุณไม่บอกความจริงก็คือ คุณ ฉ้อฉล นะคะแล้วก็ถ้าถูกปฏิเสธก็คงจะยาก
พี่เติมให้หน่อยหนึ่งแล้วกันการขอวีซ่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ยากหรอกถ้าเอกสารเราพร้อมนะคะแต่ถ้าเกิดพี่เป็นกงสุลพี่ก็คงไม่ให้วีซ่ากับเด็กประเภทที่ว่าไปเรียนภาษาถามว่าจะเรียนอะไรต่อไม่รู้ หนูนึกหนูรู้สึกยังไงคะถ้าสมมติหนูไปยื่นวีซ่าหนูไปยื่น I-20 ของภาษาเสร็จก็ถามว่าจะเรียนภาษาเหรอหลังจากนี้จะทำอะไรไม่รู้ นะคะแล้วมีเงินเท่านี้เหรอ ปรากฏว่าเรามาดูบางครั้งบ่อยครั้งที่เด็กมาที่กพให้ช่วยดูให้เราเห็นยอดเงินแล้วเนี่ยเด็กก็จะบอกว่าก็เขาไม่บอกนี่ว่าเอาเท่าไหร่ คือจริงๆแล้วมันจะต้อง cover จากปีที่หนูเอาคิดง่ายๆเลยสมมติว่าหนูI-20 มาทั้งปีหนูจ่ายเท่าไหร่หนูก็ลองดูแล้วกันเพื่อให้ตัวให้เขายืนยันเขานิดนึงว่าหนูไม่ไปหางานทำแน่นอน นะคะการมีญาติอยู่ไม่ใช่สิ่งที่ผิด แต่สิ่งที่หนูจะต้อง confirm กับทางสถานทูตเขาให้ได้คือว่าทำยังไงให้เขาเชื่อว่าหนูจะกลับมาประเทศไทย นั่นคือสิ่งที่จำเป็นที่สุดนะคะหนูมีความตั้งใจที่พี่หนูว่าจริงๆหนูควรจะหามหาลัยด้วยตัวหนูเองไม่ต้องไปให้เอกชนทำเพราะหนูจะรู้ว่าหลังจากเรียนภาษานี้หนูควรจะไปทิศทางใดต่อ นะคะประเภทที่ตอบว่าไม่รู้ไม่รู้เด็กไทยนี่จะติดมากเลยไม่รู้พ่อทำให้แม่ทำให้แม่หาโรงเรียนให้สภาพไปยังไงคือถ้าเราพร้อมเรื่องวีซ่าไม่ใช่เรื่องยากหรอกเพราะกว่าหนูจะผ่านด่านจะได้I-20 มากงสุลเขาก็รู้ว่าหนูทำได้นานพอสมควรทีเดียว นะคะเพราะฉะนั้นไอ้ปัญหาที่บอกว่ามีคนไม่ได้วีซ่าเยอะไหมเนี่ยพี่ว่าจริงๆแล้วพูดตรงๆแล้วไม่เยอะกับเทียบจำนวนที่ไปยื่นขอจากเขาอะ